ที่นี่มันง่ายเด้ล่ะ สองเครื่องอ่ะ มันคือเครื่องเดียวเด้ เครื่องเดียวมันตั้งยาก ข้อยตั้งบ่เป็นดอกเครื่องเดียว คันสองเครื่องข้อยตั้งเป็นอยู่ มันง่ายแหม เข้าไปมันก็เห็นไฟแดงโล่อยู่เด้ กดเข้าไปอ่ะ เออ กดเข้าไปช่องไอ้เริ่มแรกเนาะ จากหน้าโปรไฟล์เราจุดที่ 3 เนาะ แล้วก็เข้าไปที่ไลฟ์สดเนาะ แล้วก็ไปตรงที่ไฟแดงๆ กัน ง่ายง่ายอยู่นะ แล้วก็ไปค้นหาตัว S เนาะ ก็อยู่ใกล้ๆ กันแล้วตัว S แล้วก็กำหนดเวลาเนาะ ทีนี้เนาะ กำหนดเวลาเองแล้วก็กดเข้าไปเนาะ แล้วก็จะมีช่องแดงๆ บอกว่าเลือกทุก 6 นาที ทุก 8 นาที แล้วก็กดเข้าไปเนาะ แล้วก็เลือกเอา 6 นาทีเนาะ ง่ายอยู่เด้ แล้วก็กดบันทึกก็แค่นั้นน่ะ มันง่ายอยู่เด้ ถ้ามีสองเครื่อง ถ้าเครื่องเดียวมันเฮ็ดยาก เฮ็ดบ่เป็นดอก เอาบ้านอันน้องฝนดีนั่นล่ะ มาสลับบัญชีอ่ะ เป็นคนคนเดียวกันกับคุณเข็มทองน่ะ คันแม่นสิไปตั้งหลังบ้านน่ะ ได้อยู่ เพราะว่ามันคนละอีเมลเนาะ มันได้อยู่ มันบ่แม่นอีเมลเดียวกันเนาะ สลับบัญชีก็ไลฟ์สดตัวนี้ เอาบ้านคุณฝนดีแล้วมาไลฟ์ เอาบ้านคุณเข็มทองแล้วดูเบิ่งคอมเมนต์ ไปตั้งหลังบ้านเอา ง่าย น้องมณี น้องมณี ทำสอน ทำสอนขา ทำสอน ทำสอนชาองค์แน่เด้อ น้องมณี ทำชาองค์แน่เด้อ ทำท่าองค์หลายเด้อ น้องมณี น้องมณี ทำสอน ทำท่าองค์หลายเด้อ <laughs> แม่นบ่ ยายไก่อ่านผิดบ่ เจ้ากะเอาเมลช่องหลักมาใส่เพิ่มอีก เวลาขึ้นไลฟ์ก็สลับใช้เอาจ้า นั่นแหละ นั่นแหละ สลับใช้เอาจ้า อันคุณเข็มทอง มาสลับบัญชีกับเป็นคนเดียวกันตัว สองเครื่องนั่น เข้าไปสลับบัญชีเอา ก็เป็นคนเดียวกันแล้ว ก็เป็นคุณเข็มทองแล้ว มันสิสลับเป็นคุณอัน คุณน้ำฝนติบ่ได้เด้ คุณน้ำฝนบ่ทันผ่าน อันสลับเป็นคุณเข็มทองผ่านแล้วได้อยู่ เอาของอันคุณเข็มทอง เอาของอันบ้านคุณฝนดีนั่นล่ะ มาสลับบัญชีเป็นคุณเข็มทองอ่ะ เราก็ไลฟ์จ้า สลับบัญชีเอาเนาะ ยายไก่ก็เฮ็ดจั่งซั้นตัว แม่สายทอง สวัสดีค่ะ แม่อรุณเนาะ หัวใจกด หัวใจบวกๆ นะคะ FC เจ๊พร หัวใจบวกๆ มาค่ะ น้องเข็มทองบอกสอนทำแน่น้องมณี คุณยายอลิส สวัสดี คุณยายฤทธิ์สวัสดีเนาะแม่อรุณเนาะ ทำคลิป สอนแน่เอาน้องมันนี่เฮ็ดคลิปไว้อยู่ อันน้องเข็บทองเขาไปเบิ่งเด้อน้องมันนี่เพิ่นเฮ็ดคลิปไว้แล้วไอ้ที่ว่าอันสอนนั่นเขาไปเฮ็ดอันแนวนี้ตั้งค่าหลังบ้าน เพิ่นเฮ็ดคลิปไว้แล้วตัวน้องมันนี่ เบิ่งง่ายอยู่ยายไก่ก็เข้าไปเบิ่งไปเบิ่งอันของคุณชบาแก้วนำไปเบิ่งของน้องมันนี่นำ เข้าไปเบิ่งเด้อ ของน้องมันนี่เพิ่นสอนเฮ็ดอันคลิปอยู่แล้วก็สอนเฮ็ดไอ้แนวนั้นนำไอ้โหลดอีหยังอ่ะโหลดหลังบ้านน่ะนะ โหลดหลังบ้านก็สอนอยู่เฮ็ดคลิปเบิ่งอยู่เข้าไปเบิ่งเบิดแล้ว ได้ตั้งจ้า เดี๋ยวหนูทำให้ น้องมันนี่เก่งอยู่ให้น้องมันนี่สอน สวัสดีค่ะแม่อรุณ คุณยายอลิส คุณยายอลิสสวัสดีแม่อรุณจ้า อ่านผิด อ่านผิดชีวิตค่อยเปลี่ยนเด้อ <laughs> เดี๋ยวถ้าดูน้องมันนี่ก่อน เดี๋ยวถ้าดูน้องมันนี่ก่อนแม่อรุณ อันคันมีโทรศัพท์สองเครื่องมันเข้าไปตั้งหลังบ้านง่ายเนาะยายไก่ยายไก่ยอมรับอยู่คันมีโทรศัพท์สองเครื่องนี่มันสิเข้าไปตั้งหลังบ้านง่ายเด้ เข้าไปตั้งง่ายง่าย เข้าไปตั้งง่ายง่ายตัว แม่อรุณสวัสดีจ้า เขาไปตั้งง่ายอยู่ คุณวัน แม่อรุณสวัสดีคุณวันค่ะ แม่อรุณสวัสดีคุณวันจ้า